ครับสวัสดีครับนักศึกษานะฮะสำหรับคลิปที่3นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจาก การดำเนินการกับตัวแปรนะครับที่เป็นตัวเลขนะฮะ ในภาษา JavaScript นะครับเราก็จะมี การเพิ่มค่าการลดค่านะครับการเพิ่มทีละหนึ่งการลดทีละหนึ่งนะครับอะไรแบบนี้นะฮะ นั่นคือ ศัพท์สามัญของมันก็คือ increment นะฮะ incremental แล้วก็ decrement นะครับ สำหรับ ในภาษา PHP เนี่ยเราเองก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นกันนะฮะ ขออนุญาต <coughs> นะครับ ครับ เช่นนะครับเราจะนะฮะ ข้อเสนอเราไม่ใช่นะครับ สมมุตินะฮะว่าเราจะทำการ increment นะครับ increment ให้กับตัวแปร a นะครับตัวแปร a เดิมเนี่ยมีค่าเท่ากับ5นะฮะ echo นะครับ a เท่ากับ นะฮะ string a นะครับ a มีค่าเท่ากับ5แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราลอง echo a บวกบวก นะฮะ ไอตรง double quote ที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นการ แสดงข้อความนะครับให้เห็นนะครับ ขอโทษที string a บวกบวกนะครับลืมไป นะครับ echo string a บวกบวกนะฮะ ขอใส่ tag br ลงไปด้วยนะครับมันจะได้ตบให้ลงไปอีกบรรทัดหนึ่ง นะครับ a บวกบวกมีค่าเท่ากับ5นะครับเหตุผลที่ยังมีค่าเท่ากับ5นะครับเพราะอะไร นะฮะ ทีนี้ คุณอาจจะสงสัยก็ เมื่อกี้บอกแล้วไม่ใช่หรอว่ามันจะเพิ่มค่าเข้าไปทีละหนึ่ง นะฮะ อัปเดต a นะฮะอัปเดต updated a หรือว่า a ที่ ปรับปรุงค่าแล้วนะครับจะมีค่าเท่ากับ dot a นะครับ นะฮะพอเรารันเนี่ยครับ เห็นไหมครับ a เดิมเนี่ยมีค่าเท่ากับ5นะครับ นะฮะ a เดิมมีค่าเท่ากับ 5 a บวกบวกนะครับ a บวกบวกก็ยังบรรทัดที่2เนี่ยมีค่าเท่ากับ 5 เหมือนเดิม เพราะว่า คำสั่ง echo เนี่ย คำสั่ง echo เนี่ยนะฮะมันจะทำการ echo string a ออกไปก่อนนะฮะ echo string a ก็คือเอาค่าของ a a มีค่าเดิมคือ 5 นะครับ แล้วค่อยบวกบวกบวกเข้าไป คือค่อย แล้วค่อยเพิ่มค่าเข้าไปทีหลัง นะครับ ถ้าบวกบวกอยู่ด้านหลังก็คือมันจะ นำค่าไปเพิ่มให้ทีหลัง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราสั่ง echo string a อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อเราสั่ง echo string a อีกครั้งหนึ่งเนี่ย a จะมีค่าเท่ากับ 6 นะครับ นี่คือกรณีที่เราเอาตัวแปร a เนี่ยมาเพิ่ม นะฮะมาเพิ่มในภายหลัง ทีนี้ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมลอง ใช้ตัวแปร string b นะครับ string b มีค่าเท่ากับนะครับ dot string b แบบนี้นะฮะ string b เดิมมีค่าเท่ากับ 10 ถูกไหมฮะ นะฮะผมใส่ tag html ปนไปได้นะครับ นะฮะ b มีค่าเท่ากับ 10 แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิด เราลอง echo นะครับ ให้บวกบวก b นะครับ มีค่าเท่ากับ string บวกบวก string b แบบนี้ อ๋อขอโทษที ผมลืม ปิด double quote นะครับ ผลที่ได้นะครับ เห็นไหมครับว่า b มีค่าเป็น 10 พอเราใส่บวกบวก b เนี่ย จึงมีค่า คือมันเพิ่มค่าเข้าไปในตัวแปร b แล้วค่อย แสดงผล ของตัวแปร b ออกมา ก็จะมีค่าเท่ากับ 11 ทันทีนะฮะ จะไม่เหมือนกับ A นะฮะ จะต่างกันนิดนึงนะครับ A นี่คือบวกก่อนแล้วค่อยโทษครับ A นี่จะทำการแสดงค่า A ออกมาก่อนแล้วค่อยไปบวกทีหลัง นะครับ ดังนั้นเราต้อง echo อีกค่า a อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ b เนี่ย ถ้าเราใช้ b บวกบวก b เนี่ย มันก็จะ ทำการเพิ่มค่าแล้วค่อยแสดงผลของตัวแปร นะครับ ใส่ echo hr นะฮะ echo tag hr เข้าไปนะฮะ เพราะว่าผมต้องการตีเส้นแบ่งบรรทัด นะครับ แบบนี้ ทีนี้ เรา increment ละนะครับ เรามาลอง decrement นะครับ ลองลบค่าดูนะครับ ลดค่าของมันนะครับด้วยการนะฮะ เปิดแท็ก br echo นะครับ echo แล้วก็ br แล้วก็ string c นะฮะ decrement string c นะครับมีค่าเท่ากับ string c แบบนี้นะครับ เมื่อเรารัน นะฮะเห็นไหมครับ อ๋อขอโทษที นะฮะ c นะครับมีค่าเท่ากับ 50 นะครับ echo อีกครั้งหนึ่งทีนี้เราจะลดค่าของ c ก็คือ c ลบลบนะฮะเท่ากับ นะ string c ลบลบนะฮะแบบนี้ echo ออกมาผลที่ได้คือ c ลบลบก็ยังมีค่าเท่ากับ 50 นะครับเพราะว่าหลักการเดียวกันฮะเหมือนกับ a เลย ก็คือแสดงค่าเดิมก่อนแล้วค่อย ไป ลบนะครับดังนั้นเนี่ย นะครับ c updated c ลบลบนะครับคือ c ที่มีการปรับค่าแล้วจะมีค่าเท่ากับ string c นะฮะ นะฮะดังนั้น c ตัวใหม่นะครับ c ตัวนี้ก็จะมีค่า ลดไป1นะฮะก็คือ 49 นะครับหรือ นะครับหรือนะฮะ เราใช้ อีกคำสั่งหนึ่งคือ นะฮะ ลบลบ c นะครับ echo นะครับลบลบ c เท่ากับ ด้วย นะฮะ dot ลบลบ string c นะครับ string c อันนี้นะฮะค่าตัวแปรของมัน นะครับ save นะครับ run อ๋อ คือทำไมมันได้ 48 เพราะว่าอะไรฮะเพราะ ตอนแรกมัน 50 ใช่ไหมฮะ มันผ่านไอ้บล็อก 2 บล็อกอะผ่าน 2 ช่วงนี้มาก็คือมันจะทำงานลดค่า นะฮะ มันก็เหลือ 49 นะครับพอสั่งให้ลบๆทันทีเนี่ยก็จะกลายเป็น 48 นะฮะผม ขอใส่คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ใส่คอมเมนต์นะฮะเพื่อให้เห็นนะครับว่า พอสั่งลบลบ c เนี่ยมันจะเหลือ 49 ทันที นะครับนะฮะนี่ก็คือ increment นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ